สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตหน้างานนะคะ ก็จะเป็น บ้านสองชั้นนะคะ อยู่ตรงคลองเจ็ดธัญบุรีปทุมธานีนะคะ นี่ จะเป็น บ้านก่อนปรับปรุงนะคะ อันนี้ผนังเราได้ ทำการขัดนะคะ แล้วก็เอาปูนที่เป็นปูนเก่า ออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทาน้ำยารองพื้นปูนเก่าแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีนั่งร้านอยู่ด้านด้านนี้นะคะ ที่ว่าเดี๋ยวช่างก็จะไป อ่า ฉาบตรงตรงรอยที่ สีมันหลุดล่อนอยู่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันเนียนนะคะ นี่อันนี้จะเป็นชั้นชั้นบนนะคะ ชั้นบนห้องนอนข้างบนข้างล่างแล้วข้างบนหนึ่งห้องนอนตอนนี้อีกหนึ่งห้องนอนรวมเป็นสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งห้องนอนนะคะเป็นสามห้องนอนนะคะ แล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างตรงห้อง รับแขกของเรานะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างบ้านของเรานะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้องเก็บของค่ะทุกคน นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าเรามีเหล็กดัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี ทำหลังคาให้แล้วนะคะนี่ เป็นห้อง อเนกประสงค์ลูกค้าสามารถ สามารถ วางของหรือว่า ใช้งานได้นะคะ ห้องนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นหลังคา ห้องนี้นะคะ ทำให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ส่วนมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะคะ ที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อวันก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีให้นะคะเพิ่งติดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการเดินระบบน้ำให้นะคะ ไฟฟ้านี่ก็เพิ่งใส่ให้ใหม่แล้วนะคะ ใส่ให้ใหม่ทั้ง ทั้งหลังเลยนะคะรีโนเวทใหม่ แล้ววันนี้จะมีแทงน้ำให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น ห้องครัวค่ะทุกคน ห้องครัวของเราก็จะ มีการ เก็บสี แล้วนะคะอันนี้ทาไปแล้วสองรอบนะคะ ตอนนี้ก็จะมี การอันนี้ทาไปแล้วอ่ะตรงนั้นสองรอบแต่ตรงนี้ก็ ก็จะน่าจะรอบเดียวอยู่นะคะ เพราะว่าสีก็ยังไม่เท่ากันอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นทา ทาไปแล้วหนึ่งรอบนะ ทาฝ้าไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็สีจริงก็ทาไปแล้ว หนึ่งรอบนะคะ นี่จะเป็นโซนห้องน้ำของเรานะคะนี่ โอเคนะคะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่จะต่อจากห้องครัว มาอยู่ระหว่างห้องครัวกับห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถวางโต๊ะวางอะไรได้นะคะ แล้วมีหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะดาวไลท์ข้างบน สีนี่ก็ทาไปแล้ว ห้องนั้นทาไปแล้วสองรอบนะคะ แต่ตรงนี้ก็ทาไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ทาไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เก็บ งานพวก พื้นผนังไม่เท่ากันนะคะ แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าทาอีกรอบนึงก็จะสวย เนียนกว่านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโคมไฟให้สองจุดนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ส่วนมาข้างบนค่ะ ข้างบนก็จะ เป็นห้องนอนสองห้องนอนนะ ส่วนผนังนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นสีชมพูใช่ไหมนี่เราทาเป็นสีครีมแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ทาเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะนี่ สีขึ้นแล้วนะคะ สวยงามเนียนมากเลยนะคะนี่ โอเคค่ะ แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นบันไดค่ะ บันไดจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ อ่ะตรงนี้เลย ขึ้นไปชั้นสอง จะเห็นว่าฝ้า อะไรทำใหม่แล้วหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สีเราก็ทาไปแล้ว หนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบก็สวยแล้วนะ แต่ก็เพื่อความสวยงามและก็ความคงทนของบ้าน ก็ทาไปเลยสองรอบค่ะ นะคะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนห้องแรกห้องใหญ่นะคะ ด้านบนเลยนะคะนี่ จะมีโคมไฟให้ตรงกลางห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้อง จะเป็นรูป ทรงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ หน้าต่างให้ทั้งสองบานนะคะ ห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกไปตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ระเบียงด้านนอกบ้านนะคะนี่ค่ะ มีระเบียงด้วยนะคะ ส่วนมาด้านนี้ก็จะเป็น ช่องทางเดินสามารถวางของวางอะไรได้นะคะนี่ จัดแต่งให้สวยงามเพราะว่านี่เห็นว่า ตรงนี้ให้ถึงสามสี่กระเบื้องเลยนะคะ เนี่ยเป็นช่องทางเดินที่ห้องกว้างกว้างขวางอยู่เหมือนกัน ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะนี่ค่ะ ห้องนอนเล็กก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ มีไฟมีอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจโทรเข้าเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์นะคะ กู้ธนาคารหรือผ่อนตรงกับโครงการนะคะโทรเข้ามาด่วนนะคะตอนนี้ห้อง ดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยแล้วก็ หลังที่เป็นสองชั้นตอนนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นชั้นเดียวตอนนี้มีแต่หลังนี้เท่านั้นที่เป็นสองชั้นนะคะแล้วก็ ทำครบจบสวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ